ครับ สวัสดีครับ พบกันอีกแล้วนะครับกับเราร้าน SATO-POWER วันนี้เดี๋ยวผมจะพามานี่เลยครับ มาเจอกับมุมมุมหนึ่งของร้านเรา ครับผมตามมาได้เลยครับ นี่นะครับ ผมโซนนี้จะเป็นโซนของตู้ประกอบของระบบ off-grid ของเรา ซึ่งเราทำการประกอบไว้เรียบร้อยแล้ว มีอยู่หน้าร้านลูกค้าก็คือสามารถเข้ามาดูได้ โดยจะแบ่งเป็นสอง สองแบบสองโซน ก็คือเป็นแบบบอร์ดลอยแบบติดผนังนี่ครับแถวล่าง บอร์ดลอยแบบติดผนังก็จะมีเรื่องมากมายมาดูใกล้ๆได้นะครับ นี่เลยครับบอร์ดลอยติดผนังก็จะมีแบบเป็น ดี ซี อย่างเดียว เป็นอินเวอร์เตอร์ดูอินเวอร์เตอร์ pure sine อินเวอร์เตอร์ พี ดับเบิลยู เอ็ม แล้วก็ charger เป็นธรรมดาหรือ เอ็ม พี พี ที ส่วนแถวบนนี่นะครับจะเป็นตู้ประกอบ อันนี้เป็นตู้เหล็กนะครับ แต่ว่าทางเราดึงแต่ไส้ออกมาเพื่อให้ให้ลูกค้าได้เห็นแล้วก็เลือกได้นะครับ ว่าต้องการแบบไหนมีแบบนี้ข้างบนก็มีครับ ข้างบนก็มีมีเยอะแยะเลย หรือ หรือทางลูกค้าสนใจจริงๆก็คือสามารถเลือกแบบนี้ได้ครับ charger charger รุ่นไหน แล้วก็อินเวอร์เตอร์รุ่นไหนเนี่ย ลูกค้าสามารถเลือกแล้วก็สั่งเราประกอบได้ว่าต้องการแบบไหนนะครับ โดยวันนี้ลูกค้าออนไลน์ได้สั่งสั่งบอร์ดแบบนี้มาของเรามีเว็บไซต์ด้วยลูกค้าเข้าไปดูในเว็บไซต์ได้ เราก่อนส่งของทุกครั้งเราจะต้องทำการ test นะครับ อันนี้ผมเอามาแนะนำให้ดูว่าเรามีหลายแบบและมีโชว์ทางหน้าร้านถ้าสนใจก็มาได้เลย วันนี้ลูกค้าต้องการตัวนี้ครับ ผมเยียบไปทางนี้นะครับ ลูกค้าต้องการตัวนี้ครับ ลูกค้าต้องการตัวนี้เดี๋ยวผมจะยกไปทดสอบก่อนจะส่งให้ลูกค้านะครับ ไปกันเลย เดี๋ยวลองดูครับผม นี่ครับ เดี๋ยวผมจะพามาดูวิธีการทดสอบตู้ หรือว่าเราลองต่อแบตเตอรี่ก่อนที่เราจะส่งให้ลูกค้าแล้วทำการ test load ว่าใช้ได้มากน้อยแค่ไหนนะครับ ว่าใช้ได้จริงของเรานะครับ มาชมกันได้เลยครับ ตอนนี้ช่างทีมงานของเรากำลังวัดแล้วก็ทดสอบตู้อยู่ครับ โอเค ก็เดี๋ยวเดี๋ยวเริ่มดำเนินการได้เลยครับ on แบตเตอรี่ on แบตเตอรี่ แล้วเราก็ดูนี่ครับ on แบตเตอรี่แล้วก็ charger โอเคนะครับ พอ charger ขึ้นปุ๊บเนี่ยเอ่อเดี๋ยวผมก็จะ on inverter switch inverter inverter มานะครับ แล้วก็ on breaker เอ ซี นะครับ แล้วก็ตอนนี้คือไฟมารอหมดแล้ว ก็ลองใส่สว่านได้เลยครับ ตอนนี้ผมจะใส่กับสว่านอ่าเจ็ดร้อยวัตต์โดยใช้อินเวอร์เตอร์ หนึ่งพันห้าร้อย วัตต์แต่อินเวอร์เตอร์เนี่ยเป็น พี ดับเบิลยู เอ็ม แล้วก็ charger เป็น พี ดับเบิลยู เอ็ม ลองดูนะครับอ่าลองได้เลยลองดูสักพักหนึ่งครับ ก็จะเป็นประมาณนี้ ก็ลองนั่งตรงนี้หน่อย ลองกดแช่ไปเลย อ่าโอเคครับ ก็ตู้นี้เรียบร้อยครับ แต่ว่าโดย โดยปกติเราก็จะทดลองให้อย่างเงี้ยทุกเคสทุกชิ้นที่ออกจากร้านเรานะครับ ก็อันนี้เดี๋ยวเราจะทำการนำส่งลูกค้าต่อไปครับผม ก็ขอบคุณมากครับ ฝากกดไลค์กดแชร์ช่องเราด้วยนะครับ ซาโต้โซล่า Channel ครับผม ขอบคุณครับ บ๊ายบาย